จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึก เอฟ เอ คัพแอสตันวิลล่าพบกับคาร์ดิฟซิตี้วิลล่าเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ พวกเขาชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็เพิ่งจะมาสะดุดในเกมนัดล่าสุดนะครับด้วยการบุกไปพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซมา หนึ่ง ประตูต่อ สี่ นะครับโดยที่ทางฝั่งของวิลล่าของอูไนเมรี่ตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางคะแนนมี สี่สิบสอง คะแนนด้วยกันนะครับโดยที่ในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับรอบก่อนก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนในฝั่งของคาร์ดิฟซิตี้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกันนะครับพวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง แล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นโดยที่ไม่แพ้ใครมาในลีกนะครับสามเกมติดต่อกันเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะฮัลซิตี้ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์โดยที่ตอนนี้ทางฝั่งของคาร์ดิฟซิตี้อยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางคะแนนนะครับมี สามสิบหก คะแนนด้วยกันส่วนในศึกฟุตบอล เอฟ เอ คัพรอบก่อนนะครับก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะสโต๊กซิตี้ด้วยการดวลจุดโทษนะครับโดยที่ในช่วง ในช่วงเวลาปกตินะครับเสมอกันไป สาม ประตูต่อ สาม ในแง่ของ head to head นั้นก็เป็นทางก็เท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ สอง ครั้งแล้วก็เสมอกันไปอีก หนึ่ง ครั้งนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าแอสตันวิลล่าหนึ่งสกอร์ไม่ได้สองสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าทางฝั่งของแอสตันวิลล่าณเวลานี้นะครับฟอร์มการเล่นค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือได้นะครับแม้ว่า พวกเขามีเกมรุกที่ค่อนข้างที่จัดจ้านแล้วก็สามารถที่จะ rotation นักเตะได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ทว่าทางฝั่งของคาร์ดิฟซิตี้ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายง่ายแต่อย่างใดในการจะบุกมาเอาชนะนะครับแม้ว่าคู่นี้นะครับจะดูแล้วดัชนีค่อนข้างจะแพงก็ตามแต่แต่เชื่อว่าวิลล่าสองสกอร์น่าจะยิงได้ครับเชียร์ไปที่แอสตันวิลล่าได้เลยครับไปกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับสตุ๊ตการ์ตพบกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิคครับสตุ๊ตการ์ตเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่ สอง เกมเท่านั้นเสมอ หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ไป สอง เกมโดยที่ไม่ชนะใครมาในลีก สอง เกมติดต่อกันนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะทำได้เพียงแค่เสมอกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยที่ทางฝั่งของสตุ๊ตการ์ตนะครับอยู่อันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนนมีเพียงแค่ สามสิบหก คะแนนเท่านั้นครับส่วนทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิคห้าเกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีเลยนะครับพวกเขาชนะ สาม เสมอ สอง ไม่แพ้ใครเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มทางด้านไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป สี่ ประตูต่อศูนย์โดยที่ทางฝั่งของบาเยิร์นนะครับยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่มี ห้าสิบแปด คะแนนด้วยกันก็ทิ้งห่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแชมป์เก่านะครับที่เป็นเป็นรองจ่าฝูงตอนนี้อยู่ถึง แปด คะแนนด้วยกันนะครับส่วนในแง่ของ head to head ก็เป็นบาเยิร์นที่เหนือกว่ามากมายชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่สตุ๊ตการ์ตชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าบาเยิร์นมิวนิคหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าสตุ๊ตการ์ตในช่วงระยะหลังๆนั้นฟอร์มการเล่นไม่จัดจ้านเลยนะครับมี มีเขาเรียกว่ามีจังหวะที่เสียประตูง่ายเหมือนกันนะครับแต่ถ้าว่าทางฝั่งของบาเยิร์นแม้ว่าในช่วงระยะหลังๆการเล่นเป็นเกมเยือนนั้นอาจจะมีสะดุดเสมอบ้างก็ตามแต่แต่ก็ต้องบอกว่าวันนี้พวกเขาดูจะเหนือกว่าหนึ่งสกอร์น่าจะการันตีและลุ้นเม็ดสองเชียร์ไปที่ทางฝั่งของบาเยิร์นมิวนิคได้เลยครับไปกันที่ศึกลาลิกาสเปนนะครับบายาโดลิชพบกับลาส พัลมาสครับบายาโดลิชเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าย่ำแย่มากๆนะครับพวกเขาสะกดคำว่าเสมอหรือว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับแพ้มา ห้า เกมรวดเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อแอตเลติกบิลเบามา หนึ่ง ประตูต่อ เจ็ด โดยที่ทางฝั่งของบายาโดลิชนะครับอยู่เป็นบ๊วยของตารางคะแนนนะครับมีเพียงแค่ สิบห้า คะแนนเท่านั้นเองนะครับส่วนทางฝั่งของลาสปามัสห้าเกมหลังสุดในทุกรายการก็สะดุดสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเหมือนกันนะครับเสมอเพียงแค่เกมเดียวแล้วก็แพ้คู่แข่งมา สี่ เกมรวดนะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อบาร์เซโลนาไปศูนย์ประตูต่อสองโดยที่ลาสปามัสนะครับอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางคะแนนก็อยู่อ่าก็มี ยี่สิบสาม คะแนนนะอยู่เหนือทางฝั่งของบาเลนเซียนะครับก็เพียงแค่เรื่องของ head to head เท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มีประตูเท่ากันนั่นเองครับก็ต้องบอกว่ายังต้องกระเสือกกระสนในการลุ้นหนีตกชั้นอยู่นะครับสำหรับทางฝั่งของลาสปามัสในแง่ของ head to head นั้นก็เป็นลาสปามัสนะครับที่เหนือกว่าเล็กน้อยชนะสองจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ทางฝั่งของบายาโดลิชชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าลาสปามัสเสมอเสียหายนะครับต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นย่ำแย่ทั้งคู่มากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าว่าทางฝั่งของลาสปามัสดูจะมีความพร้อมแล้วก็ดูมีความเหนือมากกว่าเล็กน้อยเท่านั้นเองเพราะว่าดูฝั่งของบายาโดลิชน่าจะปล่อยจอยแล้วนะครับคู่นี้มีโอกาสที่เสมอสูงก็จริงนะครับแต่เชื่อว่าลาสปามัสมีดีพอที่จะบุกไปชนะเชียร์ไปที่ลาสปามัสได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจะตั้ง top four ชอบเลยนะครับก็มีแอสตันวิลล่ามีบาเยิร์น มิวนิกและก็ลาสปามัสครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชีเป้าขยอสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูใส่สามนี่ผมขอตัวลาไปก่อน